สำหรับโชคลาภรวยของชาวราศีเมษนะครับอ้าวมาดูกันนะแม่เดือนตุลาหกเจ็ดนะครับเขาบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยนะเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมักจะให้โชคให้ลาภสำหรับสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับนะบางคนก็เข้าวัดนะบางคนก็แหมไปเอานะกระถางธูปนะเศษทุงเศษธูปนะเออที่เป็นลุงเป็นเลขแม่นำโชคนำลาภมาให้แต่เขาก็บอกว่าในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยนะอย่าหลงไหลได้ปลื้มในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมากเกินไปเขาเรียกว่าถ้าว่ามันมอมเมาตัวเองเนี่ยมันไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับอ่ะเขาบอกว่าเล่นเพื่อความบันเทิงโอเคนะเขาบอกว่าซื้อล็อตเตอรี่กับใครดีนะมีอยู่สองแนวทางนะครับเขาบอกว่าชายนะผิวขาวท้วมมาหนึ่งอย่างนะครับนะหรือว่าคนพิการนะครับจะทางสายตาจะทางนะขาเขอนะอยู่บนรถเข็นน่ะดีหมดนะครับอ่ะเขาบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีเมษเนาะจะหยิบจะจับอะไรเนี่ยนะครับก็เป็นเงินเป็นทองนะครับนะนอกเหนือจากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเขาบอกว่าเราทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆธุรกิจอะไรใหม่ๆนะนำเงินนำทองมาให้แต่เขาบอกว่าอย่าพึ่งใจร้อนจนเกินไปนะครับอ่ะ ตามนั้นนะครับชาวราศีเมษ